ไม่ชัด แล้วไปไปมามา มีพระ องค์หนึ่งก็ก็ส่งคลิป พระนะ ส่งคลิปพระที่ทำนายว่า เขาทำนายว่าโรคระบาดเนี่ย ทำนายไว้เมื่อปีที่แล้วว่าโรคระบาดมันจะเกิดเดือนนั้นเดือนนั้นเดือนนั้น แล้วมันก็จะย้อนกลับมาอีกในปีนี้ แล้วก็จะเกิดอะไรต่างๆท่านก็ว่าท่านไปพูดแบบเสร็จเนี่ย แล้วก็ส่งเข้ามา ในกลุ่ม ของพระเขาเดี๋ยวนี้ก็มีกลุ่มพระด้วยนะ แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ย เป็นไอ้เขาก็ใส่เข้ามาเอามาเห็นปุ๊บนึกใจเออทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ยพระเราเอามาก็เลยเขียนข้อความ สมณะเชื้อสายสักยบุตรเนี่ย สมณะเชื้อสายสักยบุตรพุทธชินโอรสของพระพุทธเจ้าเนี่ย เขาจักไม่ทำกรรมแบบนี้ คือเขาถ้าไปพยากรณ์แบบนี้ อย่างเนี้ย มันเป็นเหตุถูกไหม ต่อให้ท่านรู้ท่านก็ยังไม่พยากรณ์อย่างนี้หรอก การไปพยากรณ์อย่างนี้มันเป็นเหตุ ว่าการกระทำในลักษณะนี้เป็นข้อปฏิบัติของนักบวช ซึ่งมันผิด เดี๋ยวคนก็จะไปเข้าใจผิดว่าพระที่ไม่พูดอย่างนี้ ไม่ใช่พระ หรือเป็นพระที่เขาไม่เข้าถึง ถ้าพระที่เข้าถึงคำสอนก็จะต้องสามารถพยากรณ์ดวงดาวดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ทั้งหลายเนี่ยโคจรมามีผลดีผลไม่ดีอย่างไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเหตุไงพระที่อยู่กันส่วนมากจะอยู่กันยังไงเนี่ย ก็เลยไม่เป็นที่ศรัทธาเลื่อมใสแล้ว ไอ้พระทำ พระที่ กระทำแบบนี้ก็จะกลายเป็นเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้คนเขาก็มองใช่ไหม เหมือนสมัยก่อน เกิดทุพพิกภัยขึ้นมาข้าวยากปากแพงก็มีพระสองกลุ่ม อีกกลุ่มหนึ่งอ้วนอีกกลุ่มหนึ่งก็ผอม ไปเฝ้าพระเจ้าใช่ไหมพระเจ้าก็ถามว่าเออทำไมพวกเธอผอม ช่วงบอกเกิด ภัยพิบัติข้าวยากหมากแพงอาหารมีน้อย อันนี้กลุ่มเนี้ย ก็เกิดข้าวยากหมากแพงเหมือนกันทำไมอ้วนเนี่ย อ๋อข้าพระองค์มีวิธีพระเจ้าข้าอ้าวทำยังไงข้าพระองค์ก็ประกาศบอกชาวบ้านไง ในหมู่ภิกษุเนี่ย มีพระอริยะอยู่ พระโสดาบันบ้างสกทาปคาบ้างอะไรเนี่ยเขาอ้วนกันเลยกลุ่มเนี้ย นี่เขาห้าม พระเจ้าเลยตำหนิไง ตำหนิแล้วก็ห้ามปรับเป็นเป็นสิกขาบทเขาว่าอย่าไปทำแบบนี้ มันกระเทือนต่อหมู่สงฆ์ส่วนใหญ่เขา พระที่มักน้อยสันโดษที่เขาไม่ประกาศตนเองก็จะลำบากอย่างเงี้ยจะลำบากนะอันนี้ปฏิปทาแบบนี้ต้องระวังทำไปทำมากลายเป็นว่าคนส่วนน้อยได้ดีแต่คนส่วนใหญ่ก็จะพากันลำบากสงฆ์นั่นแหละจะเดือดร้อนเนาะ พระเจ้าเห็นการไกลแบบนี้ก็เลยประกาศห้ามหลักการตัวนี้อย่างนี้เป็นต้น อาจจะอยากอนุเคราะห์โยมแล้วไม่ว่ากันแต่จริงๆก็ มันอันตรายอ่ะอันตรายถ้าพูดผิดขึ้นมาก็ลำบาก